สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานค่ะ วันนี้ทั้งคู่ทำงานร่วมกันนะคะ วันนี้หมอลำใจเกินร้อยมาแสดงที่จังหวัดเลยค่ะ ตรงข้ามตลาดลอตเตอรี่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย จากงานเมื่อคืน เมื่อวานนี้ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันทำงานวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เมื่อวานซอแอนที่เพชรบูรณ์ ส่วนบอสบอยสกลนครค่ะ เมื่อคืนเป็นอีกหนึ่งคืนที่หมอลำใจเกินร้อยสนุกมากๆ ระบบแสงสีเสียงนี้สุดยอดจริงๆ เมื่อวานโชว์หมอลำใจเกินร้อยอลังการสุดๆ ถ้าแม่แม่ เอฟ ซี ได้เข้าไปชมนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้มาต่ออีกนะคะ ก็คือที่จังหวัดเลยนะคะ เมื่อเช้าซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์ อัปเดตข้อความว่าวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกหก มาให้กำลังใจเราเยอะๆนะคะ ซอแอนรอกำลังใจจากพวกเราทุกท่านอยู่ค่ะ เป็นแขกรับเชิญวงหมอลำใจเกินร้อย ตรงข้ามตลาดลอตเตอรี่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยู่แถวจังหวัดเลยหรือจังหวัดใกล้เคียง วันนี้ตรงกับวันศุกร์เนาะนะคะก็อาจจะมีเวลาก็เดินทางมาให้กำลังใจถึงหน้าเวทีจะดีมาก ม่วนแน่นอนค่ะ ไม่มีงานไหนที่ใจเกินร้อยไปแสดงแล้วไม่สนุก บางคนไปแล้วไปอีกนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยค่ะ เห็นภาพนี้แล้วหวานแหววจริงๆ น่ารักนะคะ บอสกับซอสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เดินทางไปได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับขับรถด้วยความระมัดระวังสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีแฟนเพจ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวสารไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ